เอ้า โอ้ นี่คุณ เดี๋ยว มีกล่องของ
สงสัยว่าจะเป็นพวกชาวบ้านที่เพิ่งรับเงินไป คุณเปิดสิคะ
<laughs> เดาไม่ถูกคืออะไร
เฮ้ย
เดี๋ยว โอ้ยเร็ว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 โอ้ยดู
ฝีมือแค่อะไรอุ่น
ก็เออดิก็ในเมื่อฉันไล่ออกไปได้นะฉันก็ต้องสมนาคุณเขาหน่อยเขาจะได้จำบ้านมุกล้อมรักไปได้นานๆไง สะใจชะมัดเลยอะ
ทำอะไรอ่ะ
สองคนนั้นเขาโดนผึ้งต่อยนะพี่ฟ้า
ฝีมืออุ่นพี่เรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวเลย
ไอ้มะพร้าวไอ้ปากสว่าง ก็ฉันอยากแก้แค้นแทนพี่อ่ะก็พี่ไม่ให้ฉันไล่เขาออกไปนี่
แต่ว่าไปมันก็สะใจดีนะโคตรจี้เลย เสียลูกไฮโซมาเลยพี่
จริงพี่ <laughs> ตลกเนาะ
พี่เหนื่อยแล้วอะเข้าบ้านก่อนนะ
อ้าว ซะงั้น
นี่ของปาวานนะอ้าวฟ้า มากินข้าวด้วยกันเร็วกำลังร้อนๆเลยมา ข้าตักข้าวให้
ฉันยังไม่ค่อยหิวเลยอะป้า
วันนี้มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับน้าฟ้า
ใช่ข้าลงทุนทำสุดฝีมือเลยนะ นี่กินแก้เซ็งที่ไอ้พวกนั้นมัน
ทุกคนกินกันไปเลยไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ปาวานลูก เดี๋ยววันนี้ปาวานทานข้าวกับยายจันกับพี่ไอก่อนนะน้าฟ้าไม่ค่อยสบายอะน้าฟ้าขอไปนอนนะ
น้าฟ้าเป็นอะไรเหรอครับ
คือน้าฟ้าก็ทำงานหนักนะ ตากแดดทั้งวันเลยก็ปวดหัวแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะหายแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะปาวาน
มากินข้าวเลยยายตักข้าวให้นะ กินเยอะๆโตไวๆ
เป็นดังความงามอบอวดหัวใจ ไม่ต้องการใครแค่มีเธออยู่ เป็นดังความหมายในหัวใจกอบรักของเรา